Sclera sclera ก็คือตาไหนลูก
ตาขาว
ตาขาวกับ
กระจกตา
กระจกตาก็คือ
cornea
นะคะ Sclera กับ cornea ลูกอันที่สองก็คือ middle vascular layer ก็คือประกอบด้วยตัวไหน
ไอริส
ม่านตาม่านตาก็คือไอริส choroid และก็ ciliary body ตัวไหนคะ ตรงนี้ก็บอกว่ามีเส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเส้นเลือดเข้ามาเกี่ยวข้อง
หลากหลายสี
แล้วก็อันที่สามก็คือ
Interradial layer
Retinal
อ๋อเออ
layer ประกอบด้วยอะไร
เออ Retina
นะลูก retina ซึ่งมีเซลล์อะไรคะ
รับภาพ
ทำหน้าที่ในการรับภาพ เซลล์ทำหน้าที่การรับภาพก็คือตัวไหน rod cell กับ cone cell
Cone cell
Rod cell กับ cone cell อันนี้เป็นภาวะปกตินะคะ เปลี่ยนตาเราเปลี่ยนตรงไหนได้
กลาง
เปลี่ยนตัวไหนลูกเปลี่ยนตา
กระจก
กระจกตาก็คืออะไรคะ
cornea
Cornea นะลูกเปลี่ยนกระจกตาก็คือเปลี่ยน cornea นะคะกระจกตาถ้ามีอายุมากเข้ากระจกตามันจะเป็นฝ้านะคะลูกมันจะเป็นฝ้ามองไม่ชัดก็คือเปลี่ยนได้เลยกระจกตานะคะ
แล้ว
เขาจะใส่ให้
อะไร
อย่างดีเลยเสียงแจ๋วเลยนะคะ
เขาเปลี่ยนแค่นี้
ไม่น่ากลัวที่ลูกตอนแรกครู
ไม่แล้วอะไร
น่ากลัวแล้วก็
เขาเอามาจากไหน
กลัวนะเสียวหมอเก่งมาก
ไม่นั่นแหละแล้วเหมือนว่าคนตายไม่บริจาคอะ
เยี่ยม
แล้วมัน
อ้าว
ไม่ต้องเก็บรักษาได้คือเหรอ
หืม
มันเก็บรักษาได้
ไอเลนเนี่ยนะ
โครงสร้างของตา
มันอาจจะมีกรรมวิธี
Sclera
แล้ว
มันมีใส่ของเทียมด้วย
ตาขาวเป็นเนื้อเยื่ออะไรคะเกี่ยวพันแข็ง ตาขาวแล้วลูก sclera โครงสร้างต่างของตานะตาขาว
ผมคิดไหม
ตาขาวลูก sclera เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันแข็งเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะ อันที่สองก็คือ cornea Cornea เป็นอะไรลูก กระจกตาเป็นส่วนแรกที่แสงผ่านโดยมีลักษณะใส ฟังบ้างนะคะฟังบ้างนะคะ กระจกตาเป็นส่วนแรกที่แสงผ่านมีลักษณะใส อันที่สามก็คือ choroid เป็นชั้นหลอดเลือดที่มาหล่อเลี้ยงตานะคะ
ไอริสหรือม่านตา
ก็คือม่านตาหรือ
ไอริส
ไอริสนะคะไอริสม่านตาทำหน้าที่อะไร
ปรับแสง
ปรับแสงเพื่อให้เหมาะสมกับ การรับภาพ โดยการปิดและก็เปิด pupil นะคะไอริสนะลูกไอริสไอริสก็คืออะไรนั่นเอง ไอริสก็คือม่านตานะคะม่านตา pupil ก็คือรูม่านตา
เอาตกลงคนได้ส่งตั้งเยอะอยู่เลย
นะคะ ม่านตากับรูม่านตา
บอกให้ส่งนะ
ถ้ารูขยายใหญ่ก็แสดงว่าแสงเข้า ใช้ในกรณีที่แสงมากหรือแสงน้อยรูใหญ่
ทั้งโต๊ะเลย
แสงน้อยถ้าให้รูเล็กก็คือแสงอะไรคะ
คนอื่น
แสงมากให้รูเล็กนะคะเพราะว่าให้แสงพอดีกับพอประมาณ ต่อไป
เนี่ยเอาให้เก่งเอาไปลอกไหน
นะลูก ม่านตาจะขยายเมื่ออยู่ในแสงน้อยและจะหรี่เมื่ออยู่ใน
ให้เก่งลอกไหน
ต้องลอกกันด้วย
แสง มาก
ไปกรอกข้อมูลตัวเอง
นอกจากนี้ม่านตายังสามารถทำงานได้โดยการทำงานของอะไรเอ่ย
อ่ะ
อายดาวยายนี้
ดูนะลูก
ซิมกับ
ซิมพากับพารา
แกส่งแล้วดิ
<laughs>
นะลูกซิมพากับพาราซิมพาให้หรี่หรือให้ขยายแล้ว
ซิมขยาย
ขยาย
ขยายพาราเหรอคะ
เออ
ลี
สบายกำลังพักผ่อนต้องนอนหลับ
จำได้ หรี่กับขยายนะลูกต่อไป
คือ อะไร
ต่อไป ม่านตามีรูวัตถุที่ทำให้
ตอนจุดนั่งนี้ใช่ไหม
คนต่างชาติเนี้ยนะคะคนต่างชาติมีม่านตาสีต่างกันมีรูวัตถุนะลูกตรงนี้ตรงที่ม่านตาหรือไอริสนะคะไอริสหรือม่านตาตรงนี้เป็นรูวัตถุที่ทำให้คนต่างชาตินี้มีสีสันตาต่างกัน
ไอริส ไอริส
มาดูไอริสดูไอริส
ไม่รู้
ไอริสไอริส
เปลือกตาไหมอ่ะเออเปลือก
นะลูกรูม่านตา pupil แล้วก็ sclera sclera ก็คือตาอะไรตาขาวนะลูกคนที่ตาขาวมากเขาบอกว่าขยันนะลูก
ตาขาว
ฮะ
ตาขาวมากเขาบอกว่าตาขยัน
ขี้ขลาดไหม
จริงไหม
ขี้ขาดเนี่ย
ตาขาว
ฮะขี้ขลาดลูก